ทันตแพทย์หญิง ท่านผู้หญิงเพ็ชรา เตชะกัมพุช ทันตแพทย์ประจำพระองค์ พระบาทสมเด็จ พระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รวบรวมทุกเรื่องราวชีวิต สู่ข้อคิดการทำงาน จากประสบการณ์ สู่ประวัติศาสตร์ทางทันตกรรมระดับประเทศ สร้างรอยยิ้มให้กับคนไทยมากกว่า เก้าสิบ ปี เล่าเรื่องราวจากชีวิตจริง เสียงจริง ที่คุณอาจไม่เคยรู้ ใน กาลครั้งหนึ่ง คุณหมอเล่าว่า
คุณหมอครับ เคยได้ฟังเรื่องห้องทำพระทนต์ใหม่นะครับ ที่ไกลกังวล คุณหมอลองเล่าให้ฟังหน่อยสิครับ
ค่ะ
มันเป็นอย่างไรเหรอครับ
อ๋อ คือตอนที่ท่านประทับอยู่พระราชวังไกลกังวลเพราะท่านแบบระยะหลังในท่านท่านบอกท่านท่านจะอยู่ท่านจะประทับอยู่ที่ไกลกังวลเป็นการเป็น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 ตลอดเวลาจะมาแปรพระราชฐานมา มากรุงเทพเฉพาะมามาธุระ
เรียกว่าจะอยู่ยาวเลยนะครับ
จะดูยาวจะอยู่ยาวเพราะนั้นเพราะนั้นไม่มีห้องทำพระทนเราใช้รถทำฟันรถทำฟันเคลื่อนที่ท่านก็เสด็จมาบนรถทำฟันเคลื่อนที่ทุกครั้งที่ทำทำนะคะตอนนี้ท่านบอกว่าท่านจะอยู่อยู่หัวหินเป็นการเป็นเป็น
ครับ
permanent แล้วนะแปรพระราชฐานไปกรุงเทพเพียงเป็นครั้งคราวนะท่านก็เลยบอกบอกว่าให้ไปหาห้องทำทนทำพระทนก็แล้วกันท่านบอกเวลาหาห้องห้องหาไปหาห้องเนี่ยอย่าต้องทำอย่าทำห้อง unit เดียวนะให้มีสอง unit เพื่อเพื่อราษฎรอีกเก้าอี้ทำฟันเพื่อราษฎรอีกหนึ่งตัว
หมายถึงท่านกะจะให้เรียกว่ายูนิตทำฟันนี่รักษาประชาชนธรรมดาด้วย
อยู่ใน ประชาชนทำด้วย
โอ้
ท่านบอกบอกว่าให้ให้ให้หาให้หาสถานที่ที่ทำได้สอง unit เพราะว่าจะได้ให้ประชาชนทำด้วย
เคยได้ได้ข่าวว่าท่านทรงแนะนำให้ไปเลือกที่ชั้นสองของ Golden Place ตอนนั้นใช่ไหมครับ
อ๋อ เราเราไม่ได้ท่านไม่ได้ทรงแนะนำเราไปเอง
อ๋อ ไปดูเองครับ
เราไปดูเองเราก็ดูในวังว่ามีห้องไหนว่างบ้างนะที่ที่ในวังไกลกังวลแล้วก็ตรง Golden Place ตอนนี้พอไปดูที่ Golden Place นั่นก็มากราบบังคมทูลท่านว่า Golden Place นั้นไปดูแล้วมันแคบแล้วเขาเก็บของไว้หมดแล้วนะท่านก็เลยแนะนำทรงแนะนำว่าอ๋อเราบอกว่ามีแห่งหนึ่งที่อยู่ริมทะเล
อืม ในวังเลยนะครับ
ในวังเนี่ยอยู่ริมทะเลแล้วก็ทูลท่านว่าอย่างนี้อย่างนี้นะคะว่าว่าริมทะเลเหมาะทุกอย่างแต่แต่เราอยากจะใช้อันนี้นะท่านก็บอกบอกว่าเอ๊ะตรงนั้นนะจำได้ว่ามันเป็นห้องที่สมเด็จพระเทพทรงพระอักษรเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อจะจะใช้ห้องนั้นเนี่ยต้องไปขออนุญาตเขาก่อน
อ๋อ โอ้
ให้ไปขออนุญาตดิฉันยังคิดว่าเอ๊ะท่านจะอยู่ที่ไหนทำไมต้องขออนุญาตท่านเป็นพระเจ้าแผ่นดินแท้ๆเราเป็น
ซึ่งที่จริงพระราชวังไกลกังวลนี่ก็คือของท่าน
ของท่าน
อ๋อ แต่ว่าพระเทพเนี่ยมาทรงพระอักษรในห้องนี้
มาสอบว่าออกสอบเป็นครั้งคราว
อ๋อ เป็นครั้งคราวด้วย
เป็นครั้งคราวด้วยฮะเป็นครั้งคราว
ท่านยังบอกว่าให้ไปขออนุญาตก่อน
ให้ไปขออนุญาตก่อนท่านบอกเรามาบอกบอกสถานที่ที่เหมาะที่สุดก็คือสถานที่นี้แล้วท่านก็ทรงจำได้ท่านก็บอกบอกว่ามันเป็นห้องที่สมเด็จพระเทพทรงพระอักษรอยู่ บางครั้งท่านทรงพระอักษรเพราะฉะนั้นท่านไปขออนุญาตเขาซะก่อนนะแล้วค่อยมาทำ
อืม โอ้ เรียกว่าท่านทรงอ่อนน้อมถ่อมตนมากเลยนะครับ
ค่ะ
ขนาดเรียกว่าเป็นเจ้าของแท้ๆ
แต่ค่ะ
แต่ก็ยังบอกว่าแม้เราจะใช้ห้องนี้ก็ขอให้ไปขออนุญาตเขาเสียก่อน
ให้ ค่ะ ค่ะท่านท่าน ท่านแคร์ความรู้สึกของคนแหละ
อืม ครับ ครับ แล้วคุณหมอเคยพูดว่าทุกครั้งพอรักษาเสร็จนี่ ท่านก็จะทรงขอบใจ หมอทีละคนเลยเหรอครับ
อ๋อค่ะท่านท่านน่ารักนะถ้าเวลาลุกจากเก้าอี้ท่านจะก้มลงเหมือนกับต้องเยี่ยมราษฎรเนี่ยขอบใจนะแทนที่จะขอบใจทีเดียวท่านจะขอบใจทุกคนเดินไปทุกคนขอบใจขอบใจขอบใจทุกทุกคน
อ๋อ สมมติว่ามีทีมหมอเข้ารักษาห้าคนท่านก็ค่อยๆโค้งให้ทีละคนทีละคนทุกคนเลยเหรอครับ
รักษาสามคน แต่ไม่เคยเป็นห้าสามคนท่านก็รักษาทุกคนเลย
โค้งให้ทุกคนเลย
คงให้ทุกคน
โอ้โห
อันนี้คุณทองแดงนี่พูดต่อให้ฟังอันนี้คุณทองแดงก็เอาอย่างเลย
อืม อ๋อ
เวลาคุณทองแดงท่านบอกทองแดงกลับได้ ทองแดงก็จะลุกขึ้นแล้วก็มาดมมันมามาดมปากทีละคนทีละคนหมอที่รักษาทีละคน
อ๋อ <chuckles> เป็น เป็นการแสดง
เป็นกับแสดงตามพระเจ้าอยู่หัวไง
อ๋อ
ไอ้เราก็กลัวไม่ได้คิดอะไรท่านบอกบอกทำไมทองแดงจะต้องมากลัวหม่อมฉันกลัวท่านบอกก็เขาขอบใจแทนเราไงอ่ะ
อ๋อ คุณหมอครับ เคย เคย คุณหมอเคยพูดถึงบอกว่า เอ๊ะ ท่านก็ทรงตรัสว่าใครว่าฟันไม่สำคัญ เราว่าฟันสำคัญนี่มันเป็นอย่างไรเหรอครับ
อ๋อ ท่านท่านก็จะบอกท่านทรงให้ความสำคัญกับฟันมาก
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นท่านก็จะบอก ท่านก็พูดครั้งหนึ่งท่านพูดแต่จำไม่ได้แล้วว่าพูดตอนไหนแต่ว่าท่านท่านรับสั่งว่าใครว่าฟันไม่สำคัญเราว่าฟันสำคัญ
อืมอืมอืม ครับ
แล้วครับคนเราเนี่ยถ้าเบื่อฟันไม่ดี สุขภาพในช่องปากไม่ดีเนี่ยมันจะทำให้สุขภาพด้านอื่นๆพลอยด้อยไปด้วย
ก็จริงนะครับ
ซึ่งอันนี้มันเป็นที่พิสูจน์แล้วนะคะพิสูจน์แล้วว่าว่าการที่
จริงๆ
ว่ามันมีความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดระหว่างระหว่างโรคฟันใน โรคทางระบบกับกับคุณ โรคฟัน
อ๋อ ใช่ ๆ มี มีความเป็นไปได้สูง เพราะสมมติว่าเวลาเราปวดฟันนะครับ เราก็ไม่มีอารมณ์อยากจะกินข้าว
ค่ะ
ไม่มีอารมณ์อยากจะทำอะไร
แต่ ตอนนี้อันนี้หมายความว่าถ้าเผื่อถ้าเผื่อคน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 นั้นเป็น เอ่อเป็นโรคเบาหวานความดันโรคทาง เอ็น ซี ดี นะนะเป็นเบาหวานความดันเนี่ยถ้าเบื่อฟันไม่ดีจะรักษาไม่หายมันต้องรักษาไปคู่กันด้วย
อ๋อ ครับ อืม เพราะฉะนั้นผมว่าเรื่องห้องทำพระทนต์ใหม่ที่พระราชวังไกลกังวลเนี่ยก็เป็นตัวอย่างที่ดีว่าท่านนี่ทรงอ่อนน้อมถ่อมตนอย่างมากเลยขนาดเป็นในหลวงแท้ๆเป็นเจ้าของวังแท้ๆก็ยังห่วงใยถึงจิตใจของผู้อื่นฟังแล้วผมคิดว่าพวกเราก็อาจจะต้องมาเขาเรียกว่า ฝึกแล้วก็เพิ่มเติมความอ่อนน้อมถ่อมตนของเราเองให้มากขึ้นนะครับ
ค่ะ ท่านท่านมักจะแคร์ความรู้สึกของคนอื่นว่าพูดแล้วเนี่ยคนอื่นก็จะ หรือทำแล้วเนี่ยคนอื่นเขาคิดยังไง
อืม ครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้นี่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีในเรื่องของ
เรื่องเรื่องนี้เนี่ยมันอาจจะโยงไปที่ความรู้สึกอย่างนี้นะ นี่นี่เล่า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 นอกเรื่องนะที่เรื่องคุณเพชรานะ
ครับ อ๋อครับอ๋อฮะ อ๋อเรื่องคุณเพชราเดี๋ยวเราเอาไว้อีกตอนหนึ่งดีไหมครับผมว่าเรื่องเรื่องคุณเพชรานี่น่าสนใจมาก
ได้ได้แต่พูดแต่พูด เรื่องคุณเพชรานี้เป็นมันมันคล้ายๆกับที่พระเจ้าอยู่หัวทรง
ท่านทรงห่วงใยความรู้สึก
ทรงห่วงใยความรู้สึกห่วงใยความรู้สึกนี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากโดยมากเราบางทีพูดอะไรไปเนี่ยไม่ค่อยคิดถึงคนฟังเขาจะรู้สึกยังไง
ครับ อันเนี้ยเป็น เป็นข้อเตือนใจที่ดีเพราะผมว่าคนยุคปัจจุบันนี้นี่อาจจะห่วงใยความรู้สึกของคนอื่นน้อยเกินไป
อยากพูดอะไรก็พูดเลย
นะครับ ก็
เขาเรียกว่าพูดไม่คิด
พูดไม่คิดแล้วก็มาเสียใจทีหลัง <laughs> ครับอย่างไรก็ต้องขอบคุณมากนะครับสำหรับเรื่องห้อง ทำพระทนต์ใหม่ สวัสดีครับ